สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พบพ้อบ่าวกระโดนครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเช้าของวันพฤหัสที่ 2 ครับ ของเดือนตุลาคม 2568 สภาพอากาศมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับพี่น้องครับ ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้าครับ หมอกลงแฮงครับพี่น้อง หลังจากที่พายุสลายโตเนาะ พายุออกแล้วครับพี่น้องครับ แดดส่องมาแล้วสองมื้อละ เมื่อวานก็บ่ตกได้ฝน มื้อนี้คือสิบ่ตกดอกมื้อนี้ ส่องเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ข้าวไฮ่นี่เกี่ยวเอาหญ้าออก ไปให้งัวให้ควายบ่ทันได้เบิดอยู่ ยังเหลือหลายเติบอยู่ สิได้มาเกี่ยวใหม่อยู่ ถอกยามใดก็จั่งเกี่ยว ถอกข้าวก็ได้ เอาหญ้าออกให้มันเบิดซะก่อน มันบ่ได้ตัดนะพี่น้อง น้ำมันมา ฝนมันมาหล้า มันเพิ่งมีน้ำเลยนี่ เพิ่งมีน้ำ ว่าสิตัดก็บ่ตัดดอก เกี่ยวเอาซะ เกี่ยวไปให้งัวให้ควาย ข้าวกำลังซอดพี่น้อง พวกข้าวดอ ข้าวอันนี้ ข้าวเหนียวดอ ข้าวดอ ข้าวเจ้าดอนะ บ้านเฮาเอิ้นข้าวเจ้าดอเนาะ ข้าวกำลังถอกกำลังซอด ข้าวก็จะงามโพดพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าพวกนี้ โซนทางพุ้น ฟากโพนไปพุ้น ฟากโพนมาฝ่ายตะวันออกฝั่งทางนี้ มีแต่หญ้า ฝนมาหล้าก็ดีกว่าบ่มาครับพี่น้องครับ พอสิได้เล็มได้เกี่ยวอยู่เนาะ ได้หน่อยได้หลายก็ว่าบ่เป็นแล้ว ทางหน้าบ้านก็สิไคแหน่จักหน่อย อันนี้มันอยู่ทางนาเหล่าครับพี่น้อง ทางหัวนา เอิ้นนาเหล่า ฝั่งไฮ่พุ้นแต่ทีแรกเกิดมาคือจั่งงามอยู่ ไฮ่กกสะแบงพุ้นแดน มันเป็นแดนต่อเขตกับนาเพิ่น ไฮ่พุ้น ช่วงเกิดใหม่ๆคือจั่งงามอยู่ บัดถืกน้ำถืกปุ๋ยเข้าไป หญ้าทั่งขึ้นบาด หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่งทางนี้เป็นข้าวเหนียว ท่งหน้าบ้านพู้นเป็นข้าวเจ้า แนมมื้อนี้คือยังไคอยู่พี่น้องเอ้ย บางช่วงแห้งๆ กรกฎาช่วงแห้งๆ ว่ามันสิบ่ยังแล้วครับพี่น้องครับ มีแต่หญ้า เพราะว่าหว่านข้าวมิถุนา มิถุนาฝนก็บ่ตก กรกฎาฝนก็บ่ตก ฝนมาเร่งนี่กันยานี่ เบิดเดือนกันยานี่ เพิ่งสิเซาหว่างเมื่อวานนี่ ฝนบ่ตก ก็ดีอยู่ครับ ฝนเร่งมาให้เป็นเดือนอยู่ พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ย่างเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ คันแทขาดไปเด้นี่ นี่ป่องนี่ก็ขาดอยู่นี่ พ่อใหญ่เพิ่นมาตันไว้ หญ้านำคูคันแททางนี่ก็บ่ทันได้มาเกี่ยวออกอยู่ เอาปุ๋ยอ่อยหญ้าไว้นำคันแทกับว่านั่น เดี๋ยวเอาหญ้าไฮ่นั่นออกแล้วก็สิซื้อปุ๋ยมาหว่านใส่ใหม่ ข้าวมันก็กลมกระม่านไปแล้วพี่น้อง ตุลาเนาะ ยังอีกบ่หลายมื้อว่าออกพรรษา อาทิตย์หน้าออกพรรษาวันที่ 7 บ่ คันแทขาดอยู่สองป่องพุ้น ป่องหนึ่งอยู่ทางพุ้น โอ้ย ในๆ พุ้น บ่ได้พาพี่น้องไปย่างเบิ่ง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ รักษาสุขภาพกันนำเด้อ น่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้อง ว่าเริ่มสิมีลมหนาวลงมาแล้ว รักษาสุขภาพกันนำครับ พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ